สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง Begin Again หนังปี สองพันสิบสาม นำแสดงโดยเคียร่าไนลี่ มาร์คบัฟฟาโล อดัมเลวีน เจมส์คอร์เดน และเฮลี่สไตเฟล ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่สตีฟกำลังแนะนำผู้คนในบาร์ให้รู้จักกับเกรตาเพื่อนสาวของเขา พร้อมเรียกให้เธอขึ้นมาร้องเพลงที่แต่งเองด้วย เกรตาเลยรีบปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ขึ้นมาร้อง เพราะทนเพื่อนรบเร้าไม่ไหว ซึ่งเธอก็ร้องออกมาได้ดี แต่ดูเหมือนคนในบาร์จะไม่ค่อยชอบ ทำให้เธอรู้สึกแย่ ยกเว้นแดนที่ได้ฟังเพลงของเธอจนจบ แล้วยิ้มออกมา แล้วภาพก็ย้อนกลับมาที่เช้าของวันนั้น แดนตื่นขึ้นมาด้วยเสียงโทรศัพท์ จากนั้นก็รีบแต่งตัว เก็บซองจดหมายหน้าประตู แล้วก็ขับรถออกไปในทันที ซึ่งระหว่างทางนั้น เขาก็ฟัง demo เพลงในซองจดหมาย ทำให้รู้ว่าแดนมีอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์ และดูเหมือนเพลงในวันนี้จะมีแต่เพลงห่วยๆ ทำให้เขาเซ็งมาก ด้านแดน เขาขับรถมารับลูกสาวที่โรงเรียนแทนภรรยาเก่าที่ติดธุระ แล้วก็ไม่พอใจที่ลูกแต่งตัวโป๊ก่อนจะพาลูกไปที่บริษัทด้วย เพราะติดประชุม ซึ่งพอได้ประชุม แดนก็ทำให้วงแตก เพราะพูดจาขวานผ่าซาก ซอลหุ้นส่วนจัดตั้งบริษัทของเขาจึงขอให้ประชุมกันวันหลังแทน แล้วก็หันมาบ่นแดน พอหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่ได้ปั้นศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งแดนก็พูดอะไรไม่ออก เพราะมันเป็นเรื่องจริง สุดท้ายซอลเลยทนไม่ไหว จึงไล่เขาออกจากการเป็นหุ้นส่วนทำให้แดนโมโหมาก เมื่อแดนมาส่งลูกสาวที่บ้าน ภรรยาก็พูดถึงเรื่องลูก เพราะที่โรงเรียนไม่มีใครคบ ซึ่งเขาก็โทษว่าเป็นความผิดของเธอ ที่ปล่อยให้ลูกแต่งตัวโป๊เดินออกจากบ้าน เธอจึงรีบแย้งว่าที่ลูกเป็นแบบนี้ก็เพราะลูกต้องการพ่อต่างหาก ทำให้แดนโมโหจึงออกจากบ้านไป ตกดึก แดนมาดื่มยังบาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงที่เกรต้าร้อง สักพักก็จินตนาการโดยเพิ่มจังหวะของ hi-hat กับเปียโนเข้าไป รวมถึงกลองและเชลโล จนทำให้เพลงเพราะขึ้นมา ยิ่งถึงท่อนฮุก เขาก็ผสมไวโอลินเข้าไปอีก ส่งผลให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็ยิ้มออกมาครับ เมื่อเกรตาร้องเพลงจบ แดนก็รีบเข้าไปติดต่อ โดยบอกตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์ ซึ่งเธอก็ไม่เชื่อ เพราะสภาพเขาเหมือนกับคนจรจัด จากนั้นแดนก็ชมเพลงของเธอ รวมถึงหน้าตาอาสาสวยของเธอด้วย ทำให้เธอโมโห เพราะศิลปินควรดูเรื่องเสียง ไม่ใช่เรื่องสวย จึงปฏิเสธเขายังไม่ใยดี และพอเกรตาออกมาจากร้าน แดนก็เข้าไปสารภาพที่ตัวเองเพิ่งโดนไล่ออกมาหมาดๆจึงชวนเธอไปดื่มแทน จนเธอรู้แดนเคยเป็นโปรดิวเซอร์มือทอง แต่ไม่เคยปั้นใครมาเจ็ดปี แล้วทั้งคู่ก็คุยเรื่องเพลงกันอย่างถูกคอ หลังคุยกันอยู่นาน เกรตาก็ขอตัวกลับ เพราะต้องขึ้นเครื่องกลับบ้านวันพรุ่งนี้ทำให้แดนแปลกใจ และคิดว่าเธอต้องไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมาแน่ เธอจึงนิ่งไป แล้วเขาก็คะยั้นคะยอเธออีกรอบ ให้ทำ demo ไปส่งหุ้นส่วน เพราะกลับช้าไปสักวันก็คงไม่เป็นไร เธอจึงบอกจะให้คำตอบวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อเกรตากลับมาห้อง เธอก็เปิดคลิปเก่าๆดูทำให้รู้ว่า เธอเดินทางมานิวยอร์กร่วมกับเดฟแฟนเก่าของเธอ ซึ่งเดฟก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้เพลงของเขาถูกนำไปประกอบภาพยนตร์ และที่มานิวยอร์กก็เพื่อมาเซ็นสัญญากับค่ายเพลง แต่พอเจ้าของค่ายเพลงรู้ว่าเพลงที่เดฟเล่นมาจากการแต่งของเกรตาก็ดูจะไม่ค่อยพอใจ ทั้งคู่จึงรีบแก้ตัวกันเป็นพลวันว่าเดฟเป็นคนแต่งเพลง และเกรตาเป็นแค่แรงบันดาลใจเท่านั้น ซึ่งเดฟก็มีข้อแม้ก่อนเซ็นสัญญา คือจะต้องจ้างเกรตาทำงานที่นี่ ซึ่งจะเป็นงานอะไรก็ได้ สุดท้ายเกรตาเลยมีหน้าที่คอยซื้อกาแฟให้ทีมงาน และหลังจากเซ็นสัญญา เดฟก็ดังเป็นพลุแตก ด้านเกรตาเมื่อเดฟไปออกทัวร์คอนเสิร์ต เธอที่ว่างเพราะไม่ได้ไปด้วย ก็ไปหาสตีฟเพื่อนเก่า ซึ่งเป็นนักดนตรีเปิดหมวกกับร้องเพลงตามผับบาร์ตกดึก เกรตาก็เกิดคิดถึงเดฟ จึงเปิดคลิปเก่าๆดู ที่เธอกำลังร้องเพลง Lost Star เพลงที่เพิ่งแต่ง โดยมีเดฟเล่นกีตาร์ให้ ซึ่งพอเล่นจบ เดฟก็ชอบเพลงนี้มาก เกรตาเลยบอกว่าเธอแต่งเพลงนี้ให้เขาแทนของขวัญวันคริสต์มาสครับ หลายเดือนต่อมา เมื่อเดฟกลับมาจากทัวร์ เกรตาก็พุ่งมาจูบเขาด้วยความคิดถึงทันที สักพักเขาก็เปิดเพลงที่แต่งตอนออกทัวร์ให้เธอฟัง แต่พอเธอฟังไปได้สักพักก็อึ้งและร้องไห้ออกมา จากนั้นก็ตบเขา พอรู้เลยว่าเขาไม่ได้แต่งเพลงนี้ให้เธอ เดฟจึงสารภาพว่าตอนออกทัวร์เขาเผลอไปมีอะไรอะไรกับผู้ช่วยทำให้เธอเสียใจมาก ด้านเกรตาเธอขนของออกมาจากห้องแล้วก็ไปหาสตีฟ สตีฟที่เห็นเพื่อนเศร้าก็พาไปพักที่ห้องของเขาชั่วคราว แต่สักพักก็ต้องออกไปทำงานที่บาร์ แล้วพอหันไปเห็นเกรตากำลังจองตั๋วกลับบ้าน และยังคงเศร้าอยู่ ก็เลยชวนเธอออกไปด้วยกัน จากนั้นก็เรียกเธอขึ้นไปร้องเพลงเหมือนมาตอนต้นเรื่อง ด้านแดน เขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์อีกครั้ง ซึ่งเป็นเกรตาที่โทรมาตอบตกลงจะให้เขาทำเพลงให้ เขาเลยจะนำ demo ไปเปิดให้หุ้นส่วนฟัง แต่เธอก็ไม่มี demo เพราะแค่แต่งไปเล่นๆทำให้แดนอึ้ง ดังนั้นเลยให้เธอไปเล่นเพลงสดๆต่อหน้าหุ้นส่วนแทน เมื่อหุ้นส่วนได้ฟังเพลงของเกรตาก็ขอคุยกับแดน ซึ่งแดนก็ขอเงินหุ้นส่วนไปทำ demo แต่หุ้นส่วนก็ปฏิเสธ แล้วก็ให้เขาไปทำ demo มา เพราะเพลงของเธอก็พอจะใช้ได้อยู่ ด้านแดนโดยที่ไม่มีเงินจึงเสนอกับเกรตาว่าจะไม่เช่าสตูดิโอ เพราะจะไปอัดนอกสถานที่ และทุกๆที่ในเมืองนี้จะกลายเป็นลานแสดงของเรา ซึ่งมันก็เป็นความคิดที่บ้ามากทว่าเธอก็เอาด้วย เพียงแต่มีข้อแม้ คือเขาจะต้องมา produce ให้เธอ ซึ่งทีแรกเขาก็อิดออด แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง ด้านแดนกับเกรตาทั้งคู่เรียกสตีฟมาช่วยแต่เพลงก็ยังขาด sound เครื่องดนตรีอื่นๆแดนจึงไปชวนคนเล่นไวโอลินกับเชลโลที่มีพรสวรรค์มาโดยตกลงกันว่าจะจ่ายค่าจ้างเป็นส่วนแบ่งกำไรหลังการขายซึ่งทั้งคู่ก็ไม่มีปัญหาสักพักก็ไปหานักเปียโนมาเพิ่มแต่ก็เหมือนจะขาด sound พังบวกป๊อปอีกก็เลยไปหาซีโลกรีนหรือทอบเบิลกัมนักร้องที่แดนเคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้เมื่อก่อนเพื่อหามือเบสกับกลองซึ่งเกรตาก็รีบบอกว่าไม่มีเงินจ่ายซีโลกรีนจึงตอบจะจ่ายให้เองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีนั้นได้มาจากแดนหลังรวบรวมสมาชิกจนครบแดนก็จะอัดเพลงแต่ก็ดันมีเด็กๆมาเล่นกับเสียงดังแถวๆนี้แดนเลยรีบไปห้ามแต่พอเห็นห้ามไม่สำเร็จจึงจับเด็กๆมาร้องคอรัสเลยเมื่ออัดเพลงเสร็จแดนก็พาเกรตามารับลูกสาวแล้วระหว่างนั่งรถเกรตาก็ดูออกว่าลูกสาวชอบหนุ่มอยู่คนหนึ่งทำให้ลูกประหลาดใจที่เธอรู้แถมเธอยังแนะนำวิธีให้หนุ่มคนนั้นมาสนใจลูกอีกซึ่งลูกก็เชื่อเธอรวมถึงยอมเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยด้านแดนขณะมาส่งลูกสาวที่บ้านเกรตาก็ชวนลูกมาอัดเพลงด้วยกันพอรู้ลูกเล่นกีตาร์ได้ซึ่งแดนก็บอกจะขอคิดดูก่อนเพราะกลัวลูกจะขายหน้าแต่เกรตาก็ยืนยันว่าลูกทำได้เขาจึงไปปรึกษาภรรยาซึ่งทีแรกหล่อนก็ลังเลเขาจึงกล่อมจนหล่อนอนุญาตและยอมไปนั่งฟังด้วยกันตกดึกขณะเกรตากับแดนทานข้าวด้วยกันเธอก็ดีใจไปกับเขาที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับลูกและภรรยาดีขึ้นมากแต่พอพูดถึงเรื่องที่เขาทิ้งภรรยาไปเขาก็โมโหแล้วลุกออกมาทันทีเกรตาจึงตามไปขอโทษจนได้รู้เป็นภรรยาเองต่างหากที่ไปมีชู้ปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวซึ่งเรื่องราวก็คล้ายกับของเกรตาเนื่องจากในอดีตภรรยาของแดนไปทำงานกับทัวร์คอนเสิร์ตแล้วพบรักกับนักร้องนำและพอกลับมาจากทัวร์เธอก็เก็บข้าวของเตรียมย้ายไปอยู่กับมันแต่จู่ๆมันก็หายหัวไป เมื่อแดนกับเกรตากลับมาคืนดีกันเกรตาก็สังเกตเห็นแดนนำเครื่องแยกหูฟังมาแขวนไว้จนได้รู้ว่าเดทแรกของเขากับภรรยาทั้งคู่เดินไปทั่วเมืองและฟังเพลงจากเครื่องเล่นของเธอโดยแทบไม่ได้คุยกันเลยก่อนที่สองเดือนต่อมาจะแต่งงานกันและหลังจากรู้เกรตากับแดนก็ลองทำตามบ้างโดยต่างฝ่ายต่างก็เล่น playlist ของตัวเองให้อีกฝ่ายฟังซึ่งระหว่างฟังแดนก็ชื่นชมดนตรีเพราะมันทำให้ฉากน่าเบื่อมีความหมายขึ้นมาทันใด ด้านแดนเมื่อมาส่งเกรตาที่ห้องสตีฟก็บอกเดฟได้รางวัลเพลงยอดเยี่ยมโดยได้พูดถึงความฝันต่างๆตอนขึ้นมารับรางวัลด้วยทำให้เกรตางุนงงเพราะตอนอยู่ด้วยกันเดฟไม่เคยพูดถึงสิ่งพวกนี้เลยแดนจึงบอกว่านั่นอาจจะเป็นความฝันส่วนตัวของเดฟก็ได้ก่อนจะขอตัวกลับไป ส่วนเกรตาเธอนั่งดื่มกับสตีฟพร้อมกับนินทาเดฟไปด้วยซึ่งถ้อยคำที่บ่นก็คล้องจองจนสตีฟเสนอให้แต่งเพลงด่าขึ้นมาเธอจึงรีบแต่งเพลงก่อนจะอัดเพลงนั้นสดๆส่งเป็นข้อความไปให้เดฟฟัง ส่วนเดฟเมื่อได้ฟังเพลงที่เกรตาส่งมาก็โทรไปหาเธอทันทีแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยด้านแดนกับทุกคนพวกเขาตระเวนอัดเพลงกันตามสถานที่ต่างๆจนวันหนึ่งภรรยาของแดนก็พาลูกสาวมาร่วมอัดเพลงด้วยบนดาดฟ้าเกรตาเห็นอย่างนั้นจึงคะยั้นคะยอให้แดนมาเล่นเบสให้ร่วมกับลูกสาวส่วนลูกสาวทีแรกลูกก็ไม่กล้าเล่นแต่พอเห็นทุกคนต่างก็สนุกไปกับเพลงและแดนหรือพ่อเองก็ยอมมาเล่นเบสเพื่อเธอก็ลุกขึ้นมาเล่นกีตาร์แม้จะตะกุกตะกักไปบ้างช่วงแรกๆทว่าสุดท้ายก็ทำออกมาได้ดีก่อนทั้งหมดจะรีบขนของเพื่อหนีตำรวจครับ หลังแดนทำอัลบั้มให้เกรตาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มาฉลองร่วมกันอย่างมีความสุขและพอเกรตาให้ลูกสาวคบกับหนุ่มที่ชื่นชอบได้กับแดนที่เริ่มไปได้สวยกับภรรยาเธอก็ตัดสินใจจะไปเจอกับเดฟตามที่เดฟเคยขอร้องเธอมาหลายครั้งเมื่อเกรตามาเจอกับเดฟก็ได้รู้ผู้ช่วยที่คบกับเขาหนีเขาไปแล้วทำให้เธอรู้สึกสงสารจึงชวนเดฟมาฟังเพลงของเธอซึ่งเดฟก็ชื่นชอบมากและก็ชวนเธอมาฟังเพลงในอัลบั้มใหม่ของเขาบ้างจนได้รู้เขานำเพลง Lost Star ที่เธอแต่งให้เขาไปทำทำนองใหม่จึงไม่พอใจเดฟจึงบอกทีมงานชอบกันมากแต่เธอก็ยืนยันว่าเวอร์ชันบัลลาดนั้นดีกว่าแล้วก็สงสัยทำไมเขาถึงอยากมาเจอเธอเขาเลยสารภาพว่าตั้งแต่ได้ฟังเพลงที่เธอด่าเขาก็ได้สติและรู้ว่าเธอคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาเธอเลยบอกว่าเนื้อหาในเพลงนั้นเธอด่าจริงจากนั้นเดฟก็ขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งกับเกรตาหรืออย่างน้อยก็ขอให้เธอมาฟังเขาร้องเพลง Lost Star ในคอนเสิร์ตครั้งถัดไปก็ได้สุดท้ายเธอจึงตอบจะไปฟังเขาร้องเพลงแต่ต้องไม่ใช่เวอร์ชันที่ฟังในวันนี้ส่วนแดนเขามารับลูกสาวที่ตอนนี้เปลี่ยนลุคเป็นคุณหนูไฮโซ สักพักก็ยื่นซีดีอัลบั้มของเกรตาให้เธอนำไปอวดเพื่อนๆพร้อมกับคำตัวเองที่ไม่เคยรู้ถึงพรสวรรค์ทางดนตรีของลูกเลยลูกจึงพูดเล่นๆออกมาว่าจะทำวงซึ่งแดนก็รับมุกทันทีและจะ produce ให้เลยทำให้ลูกยิ้มออกมาและดูเหมือนตอนนี้ครอบครัวเขากลับมารักกันอีกครั้งด้านแดนเขาพาเกรตามาพบกับหุ้นส่วนเพื่อคุยรายละเอียดด้านธุรกิจซึ่งหุ้นส่วนก็ยอมรับว่ามองพลาดไปในทีแรกจากนั้นก็บอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายกับรายได้ทำให้เธอไม่พอใจที่จะได้หนึ่งเหรียญต่ออัลบั้มทั้งๆที่เธอกับพรรคพวกทำกันมาแทบตายจึงปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดซึ่งแดนก็ไม่ได้ว่าอะไรจากนั้นเธอก็กอดขอบคุณเขาที่ทำทุกอย่างเพื่อเธอจนเธอสามารถยืนหยัดจากความเศร้าขึ้นมาได้แล้วก็จ้องตากันแต่พอได้สติเธอก็ผละจากเขามาเมื่อเกรตากลับมาที่พักเธอก็มาจองสายแยกหูฟังที่ได้มาจากแดนสักพักเดฟก็ส่งข้อความมาอ้อนเธอให้ไปดูการแสดงของเขาครับแล้วภาพก็ตัดมาที่เดฟก่อนจะเล่นเพลง Lost Star เขาได้บอกแฟนๆว่าเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษมากสำหรับเขาเนื่องจากเป็นเพลงที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสำคัญกับเขามากเป็นคนแต่งให้จากนั้นก็ร้องเพลง Lost Star เวอร์ชันบัลลาดที่เกรตาชื่นชอบให้ทุกคนฟัง ซึ่งทุกคนก็ชื่นชอบมาก แล้วขณะร้องเขาก็หันไปเห็นเกรตามาดูด้วย จึงชวนเธอมาเล่นด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ ซึ่งพอหันกลับมามองอีกครั้ง เธอก็มาอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้เขาเสียใจมาก ส่วนเกรตาเมื่อได้ยินเดฟร้องเพลง เธอก็ร้องไห้ออกมา ก่อนจะตัดสินใจเดินออกมาจากจุดนั้น ส่วนแดนที่หุ้นส่วนรับกลับเข้ามาทำงาน ก็พบว่าเกรตาคืนที่แยกสายหูฟังมาให้ จึงนำที่แยกสายนั้นมาใช้ฟังเพลงร่วมกับภรรยาเหมือนกับเดทแรก จากนั้นก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ก่อนจบขณะแดนกำลังเก็บของภายในห้องพัก เพื่อจะกลับไปอยู่ที่บ้าน เกรตาก็มาหาเขา เพื่อบอกจะไม่ให้บริษัทของเขาจัดจำหน่าย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วทั้งคู่ก็มาร่วมปล่อยอัลบั้มนี้ขายทางอินเทอร์เน็ต โดยจะนำรายได้มาแบ่งเท่าๆกันกับทุกคน และหลังจากลงขาย แดนก็ส่งข้อความไปหาซีโลกีน เพื่อให้ช่วยทวิตโปรโมทเพราะมีแฟนเพลงติดตามอยู่ทั่วโลกทำให้หุ้นส่วนที่รู้อย่างนั้นโมโหมาก เพราะคิดว่าแดนช่วยเธอ แต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น หุ้นส่วนเลยไล่เขาออกอีกรอบหนึ่ง สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแดนกับเกรตาที่บังเอิญมีความทุกข์คล้ายๆกัน ได้มาเจอกันผ่านเสียงเพลง และก็เป็นเสียงเพลงนี่แหละ ที่ช่วยให้ทั้งคู่หายทุกข์ รวมถึงช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับทั้งคู่ แม้มันจะช่วยเรื่องชีวิตคู่ให้เกรตาไม่ได้ก็ตาม แต่นี่แหละชีวิต ถ้า happy ending ซะหมด มันก็จะหมดรสชาติ ใช่ไหมล่ะครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังดีๆอย่าง Begin Again ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากแนะนำเรื่องไหนก็บอกกันมาได้เลยครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสี่ คะแนน และได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ